ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มากลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครกันอีกแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะพิเศษนิดหนึ่งนะ เพราะผมจะมารีวิวตัวละครที่ผมยังไม่มีนะครับ และก็เป็นตัวละครที่มันไม่มีให้สุ่มด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ในตั๋วแดง ตู้ธรรมดานะครับหรือว่าตู้ตั๋วดำก็จะไม่มีตัวนี้นะครับจนณปัจจุบันณเซิร์ฟจีนตัวนี้ก็ยังไม่มีไม้สุ่มนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะพอเดากันได้แล้วนะครับผมว่าตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยคือตัวอะไรนั่นก็คือเจ้าตัวละครอย่างโกริบาสนะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นหนึ่งในสามขุนพลของโบลอสนะที่ในอนิเมะรู้สึกว่าจะโผล่มาได้ประมาณไม่กี่วินะครับกระโดนไซตามะเนี่ยปาหินหรือว่าต่อยตายไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นตัวละครที่ rare มากๆในเกมเกมนี้ ส่วนวิธีที่เราจะได้รับเจ้าตัวละครโกริบาสนะครับก็มีอยู่แค่วิธีเดียวนะเพราะว่าเราจะสุ่มไม่ได้นั่นก็คือวิธีที่เราเนี่ยจะรอซื้อชิ้นส่วนจากร้านค้าลึกลับนะครับส่วนร้านค้าลึกลับในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมาให้เราทุกวันนะครับมันจะสุ่มเวลาที่เราเล่นด่านจบนะครับหรือว่ากดเคลียร์ด่านมันก็จะมีร้านค้าลึกลับขึ้นมาให้เรานะครับผมแล้วพอเรากดเข้าไปดูมันก็จะมีโอกาสขายเจ้าชิ้นส่วนโกริบาสนะครับที่ผมพูดว่ามีโอกาสเนี่ยก็เพราะว่าบางทีในร้านค้าลึกลับนะครับมันก็อาจจะไม่ขายโกริบาสเราจำเป็นที่ต้องใช้เพชรในการรีนะครับผมเพื่อเปิดหน้าใหม่แล้วก็มาลุ้นว่ามันจะขายเจ้าชิ้นส่วนโกริบาสหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นมาขายเป็นหน้าแรกๆโดยที่เราไม่ต้องรีนะครับส่วนถ้าใครอยากได้เจ้าตัวละครโกริบาสแบบชัวร์ๆก็เก็บเพชรไว้ประมาณสักเอ่อสามหมื่นเพชรนะครับผมแล้วก็ใช้เวลารีหาในทุกๆวันนะครับยิ่งถ้าคุณรีบเนี่ยเพชรคุณก็จะหมดเยอะนะก็เก็บใช้เวลาเก็บประมาณเดือน สองสาม เดือนก็น่าจะได้เจ้าตัวละครตัวนี้แล้วแหละครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะจากต่างประเทศนะครับผมที่เขาได้จัด rank เอาไว้เนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกอะตอมิกทัตซึมิกิอะไรพวกนี้เลยนะครับหลังจากที่เรารู้วิธีการหาเจ้าชิ้นส่วนโกริบาสกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนละกันว่าเจ้าโกริบาสเนี่ยมันเป็นประเภทอะไรนะครับสำหรับโกริบาสเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่สายพลังนะครับแล้วก็ปีศาจนะจะเป็นปีศาจแบบเดียวกับโบลอสเลยนะครับผมแล้วก็เกโลกันสูบนะจะใช้ชิ้นส่วนระดับมังกรในการอัพนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าตัวละครอย่างโกริบาสกันก่อนเลยกันว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับทำไมหลายๆคนถึงจัดให้มันเก่งระดับเดียวกับพวกอะตอมิกทัตซึมิกิอะไรพวกนั้นนะครับเริ่มกันที่ skill แรกนะครับจะเป็น skill ที่มีชื่อว่าฉีกกระชากสำหรับ skill ฉีกกระชากเนี่ยเวลากดใช้มันก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องสองครั้งนะครับต่อเป้าหมายรายเดียวสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมเมื่อติดคีเนี่ยจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลักนะครับติดสถานะกัดกร่อนสองรอบถ้าติดสถานะกัดกร่อนของเจ้าโกริบาสเนี่ยมันก็จะโดน damage ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตีนะแต่เจ้าของราชาทะเลลึกรู้สึกว่าจะโดนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมากันที่ skill ulti ต่อนะครับจะมีชื่อว่าลมหายใจกรดสำหรับ skill ulti เนี่ยเมื่อเรากดใช้นะครับผมเจ้าโกริบาสก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อศัตรูทุกรายทั้งแนวนอนสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับและมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดสถานะกัดกร่อนสองรอบนะครับเวลาติดสถานะกัดกร่อนของเจ้าโกริบาสจาก skill ulti เนี่ยมันก็จะโดน damage ต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของตัวนี้นะอีกทั้งนะครับผมศัตรูที่โดนโจมตีที่ติดครีเนี่ยก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้รับผลกัดกร่อนสองรอบด้วยนะครับอันนี้อย่าเพิ่งงงนะไอที่กัดกร่อนรอบแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเฉพาะเป้าหมายหลักที่โดน skill นี้นะครับแต่ถ้าสองตัวที่เหลือในแนวหน้ามันโดนติดครีนะครับมันก็จะได้รับการติดกัดกร่อนไปด้วยนะครับและ skill passive นะครับก็จะมีชื่อว่าผลกัดกร่อนนะครับสำหรับ skill passive เนี่ยก็จะทำงานก็ต่อเมื่อศัตรูนะครับติดผลกัดกร่อนนะเวลาศัตรูนะครับในสนามที่ติดผลกัดกร่อนนะครับทุกๆหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนฝั่งตนเองทั้งทีมนะครับสามารถทับซ้อนกันได้มากสูงสุดสามชั้นนะครับนั่นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าติดศัตรูสามตัวนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ผมมองว่าดีนะถ้าเราให้เจ้าโกริบาสเนี่ยเปิดก่อนนะครับผมมันก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดกัดก่อนนะครับผมและถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดกัดก่อนหนึ่งตัวนะครับมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ทีมเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดสามตัวก็เพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างโอเคกับ skill passive ของมันมากๆเลยนะครับก็สมควรแล้วล่ะครับผมที่เป็นตัว rare ที่เราเนี่ยไม่สามารถสุ่มหาได้นะครับนอกจากใช้เพชรซื้อจากร้านค้าลึกลับเท่านั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเซตอุปกรณ์ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับตัวละครอย่างโกริบาสนะครับผมสำหรับเซตแรกเนี่ยผมมองว่าเป็นเซตอัศวินนะครับผมว่าเซตอัศวินเนี่ยมันเป็นเซตที่เหมาะกับตัวละครที่มี skill ในการโจมตีหมู่สามตัวขึ้นไปนะครับเซตนี้ก็ค่อนข้างเหมาะมากๆก็ถ้ามีเซตอัศวินเนี่ยก็ต้องมีเซตนักดาบควบคู่กันไปนะครับสองเซตนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับส่วนอีกเซตหนึ่งที่ผมมองว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับผมถ้าเราเอามาใส่ให้กับเจ้าตัวละครโกริบาสเนี่ยผมคิดว่าเซตชุดเรสนะครับก็เป็นหนึ่งเซตที่น่าสนใจนะเพราะเวลาที่มันนะครับผมโจมตีเป้าหมายหลักที่ติดสถานะ debuff เนี่ยมันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ Copy Effect นี้นะครับผมให้กับศัตรูแนวตั้งเดียวกันนะครับซึ่งผมมองว่าดีนะถ้า skill กัดก่อนมันโดนตัวแรกนะครับในแนวหน้ามันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปโดนตัวแนวหลังด้วยนะครับและก็จะทำงาน combo กับ skill passive ของเจ้าโกริบาสได้ค่อนข้างดีนะที่ถ้ามีศัตรูติดกัดก่อนก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมส่วนถ้าตามผมเรื่องการจัดทีมนะครับโกริบาสถ้าสมมติเรามีอยู่ในทีมเราควรจะเอาไปกับทีมประมาณไหนนะจากที่ดู skill ผมคิดว่ามันสามารถไปได้กับทุกทีมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมสายถึกทีมสาย speed ให้มันเปิดก่อนก็ดีนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกเซตทีมเผาไหม้ที่จะมีวัคซีนแมนนะครับเป็นตัวในการเพิ่มการเผาไหม้อะไรพวกนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะครับแต่การได้มันมาก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรไหนๆแล้วนะครับเราก็มาลองดูความโหดของเจ้าโกริบาสกันหน่อยแล้วกันนะครับพอดีว่าในเซิร์ฟผมเนี่ยหัวกิวผมนะครับกายหงิดนะครับเขาได้มีโกริบาสแล้วนะครับแล้วก็เป็น top เซิร์ฟ top หนึ่งนะครับของเซิร์ฟสิบสองของผมด้วยแล้วก็มีโกริบาสถึงระดับสี่ดาวเลยนะเดี๋ยวเรามาลองประลองกับเขาดูนะครับซึ่งผมก็ไม่คาดหวังว่าจะชนะอยู่แล้วนะครับด้วยค่าพลังที่มันห่างกันขนาดนี้นะก็พลังของผมเนี่ยถ้าตีรวมๆก็ประมาณล้านสี่นะครับแต่ของหัวกิวผมเนี่ยไปถึงสองล้านสองแล้วนะครับก็ห่างกันพอสมควรเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าโกริบาสระดับสี่ดาวมาประลองกับผมตอนนี้เนี่ยเขาจะทำ damage อะไรได้มากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดวลแล้วก็มาดูผลไปด้วยกันนะครับเผื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากเห็นว่าเจ้าโกริบาสถ้าลง PVP เนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะครับก็กดดวลไปเลยละกัน อันนี้ผมก็จะตั้งเป็น auto ให้หมดเหมือน PVP เลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะซึ่ง speed เนี่ยของฝั่งหัวกิวผมก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นสาย speed นะจากที่ดูตัวละครนะครับ อ่าโกริบาสก็ได้แชนติใส่ทีมผมไปแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะครับก็จะติดกัดก่อนอยู่ถึงสองตัวเลยนะครับว่า damage หลักก็ติดกัดก่อนอย่างราชาทะเลลึกนะและก็เจ้าโบลอสนะครับมันก็ดันโดนติด cri นะครับมันก็เลยติดกัดก่อนไปด้วยทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผมได้เพิ่มสถานะพลังโจมตีนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอ้ยเออยี่สิบ สามสิบนะครับเมื่อกี้เพราะผมลืมดูว่าเจ้าโกลเด้นบอลมันติดไปด้วยนะครับ โอเคแต่ฝั่งตรงข้ามโกริบาสก็ติดกัดก่อนจากราชาทะเลลึกผมไปเหมือนกันนะเนี่ยพอติดกัดก่อนแล้วแท้งผมเลือด ห้าแสนนะครับก็ยืนไม่อยู่นะครับอย่างราชาทะเลลึกนะเพราะว่ามันทำ damage เรื่อยๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าแนวหน้าของผมนะครับผมละลายไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเผื่อว่าหลายคนไม่เชื่อนะครับผมว่าแท้งของผมนะครับถึงแม้ว่ามันจะเวลแค่หกสิบเก้าเนี่ยแต่ผมก็อัดของเลือดมันไปเนี่ยเกือบจะหกแสนนะครับโดนเจ้าโกริบาส burn ไปเมื่อกี้แทบตายนะครับก็อันนี้ก็ประมาณห้าแสนนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบด้วยกันเผื่อว่าหลายคนอาจจะดูไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวกดด้วยอีกรอบแล้วกันนะจะได้เห็นความโหดของโกริบาสนะครับเผื่อว่าใครแบบเพชรเยอะแล้วไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไรเนี่ยก็มาซื้อโกริบาสในแต่ละวันได้นะครับก็เดี๋ยวดูกันอีกรอบนะครับสังเกตที่โกริบาสเขานะครับตอนที่ ulti นะดูนะครับผม อ่าต่อไปฝั่งเขาโกริบาสน่าจะเปิดนะครับผมเห็นปะ เนี่ยมันติดกัดก่อนแถวหน้าถึงสามตัวเลยนะครับฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามก็จะได้ buff จาก passive ของโกริบาสนะที่พลังจะโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างโหดแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วดูแนวหน้าผมนะครับในแต่ละรอบที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยเลือดมันก็จะหายไปเรื่อยๆด้วยนะครับสถานะกัดก่อนมันจะแตกต่างจากเผาไหม้นะนี่เผื่อว่าใครไม่รู้นะครับเวลาที่มีศัตรูตัวไหนนะครับติดสถานะกัดก่อนในแต่ละรอบเนี่ยเวลาที่มีการขยับตัวเคลื่อนไหวโจมตีกันมันก็จะโดน damage เรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นสถานะที่ผมมองว่าโกงนะครับและเจ้าโกริบาสเนี่ยก็เป็นตัวที่สร้างสถานะนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับดูดิครับแนวหน้าของผมเนี่ยยืนไม่อยู่เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โกงนะครับถ้าใครสนใจก็มันอยู่ในร้านค้าลึกลับนะครับเตรียมเพชรไว้เยอะและคอยรีซื้อในแต่ละวันแล้วกันเอานอกคลิปการรีวิวเจ้าตัวละครอย่างโกริบาสผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นถึงความโหดของโกริบาสในคลิปนี้เอาละคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ